พอได้กินแรงอยู่ครับเนี่ย ใช่พ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้บ่าวสดใสมาหาแนวกินแรงครับพี่น้องครับ หาว่านปลาขาวคือเก่าครับ หลังจากเมื่อนั้น ได้ปลาขาวประมาณปีหนึ่งนี่นะครับ ไปปิ้งแล้วก็ตำแก้วกินครับ ตำแก้วกินครับปิ้งปลา มื้อนี้บ่าวสดใสมาตึกปลาครับ ลำคลองโมเมนคลองหลังบ้านนี่พี่น้องโมเมนคลองหลังบ้านครับ อันนี้เป็นคลองอีกคลองหนึ่งครับ เดี๋ยวบ่าวสดใส มาตึกป่าวันนี้ไปไปตึกน้ำกันครับ มาเข้าหน่อยคือเก่าครับ วันคือกระโตครับพี่น้อง จวดคือเก่าครับ แม่นคือเก่าครับ บูครับ แต่ ห้องบ่เอาครับปล่อย เพราะว่าห้องบ่กิน บ่กินปลาบูครับ ปากกาครับ ปลากา หรือว่าปลาหมอตะกับครับพี่น้องเนี่ย ปลาหมอตะกับนะครับหรือว่าปลาหมอสร้างเหยียบนั่นเอง หลายคนเรียก บ้านผมอีสานเรียกปลากาครับ ปลาหมอตะกับ วันซุมวัน เดี๋ยวเราไปเบิ่ง ตอนเราสรุปผลงานกันเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวคอยมารับชมกันครับ ไม้ครับพี่น้องครับ ปลาบ่ ครับพี่น้อง นี่ มันแรงแต่พ่อได้กินแรงอยู่ครับเนี่ย ตัวนี้ครับ พ่อได้ปิ้งพี่น้องครับ อาชีพนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้สักก่อนนะครับ เบิ่งตะเว้นกะส่งไก่สีคำเดี๋ยวก็ได้พ่อได้อยู่ได้กินแล้วครับ สำหรับคลิปนี้นะครับความสุขเป็นของพี่ของน้องครับเงินทองใส่น้ำกันอย่าเจ็บอย่าจน ดำดำด้วยๆกันสุขุสุขคน สำหรับคลิปนี้นะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ